ตื่นกันได้แล้วนะลูกนะมันถึงเวลาทำความเพียรของพวกเราแล้ว การที่พวกเรามาอบรมในครั้งนี้ถ้าจะว่าไปแล้ว ตื่นเถอะ
เฮ้ยนายกินให้หมดดินี่มันข้าวจากปัจจัยของญาติโยมนะ
ก็มันอิ่มอ่ะแน่นไปหมดแล้วเนี่ย
นายเนี่ยนะ
เฮ้ยโอโม่นายระบุญกวาดอะ
ไหนไม่กวาดอ่ะ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า อ่ะไม่กวาด
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน นักธรรมในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ก็ไม่ยากภาษาบาลีแล้วก็คำแปลนะครับที่จะใช้เป็นกระทู้ตั้ง กระทู้ตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น นักเรียนอ่านออกไหมฮะ อ่านออกไหมครับอ่านออกนะครับ <coughs> พระอาจารย์คอแห้งจังเลย สามเณรโอโม นิมนต์มาข้างหน้าครับ ทำไมถึงไม่อ่านหนังสือครับสามเณรโอโม
ก็ผมม่วงครับ
สามเณรโอโมเนี่ยพระอาจารย์สังเกตเห็นเราตั้งแต่เช้าแล้วทำวัดเช้าก็หลับ ก็อู้รับบุญ เรียนก็หลับไม่หลับก็เล่นก็มีอยู่สองอย่าง นะโอโมนะ พระอาจารย์คิดว่า เราคงจะต้องมีกัลยาณมิตรแล้วแหละ อังเป้า นิมนต์มานี่ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ อังเปา คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กับ โอโม ในหลายๆเรื่องว่าจะเป็นเรื่องเรียน ให้ช่วยดูแลโอโม นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะคอยสังเกตว่า โอโมจะมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ขอฝากให้อังเปา เป็นกัลยาณมิตรให้กับโอโมนะครับ
ครับ กัลยาณมิตรหมายถึงมิตรดี คือมิตรแท้ผู้มีความปรารถนาดีแก่เราจริงๆ มีสี่ประเภทด้วยกันตามความรู้ ความสามารถ และศีลธรรม
เฮ้ย
ข้ารู้แล้วว่าข้าจะช่วยเจ้าอย่างไรดี
ยังไง
เริ่มจากการปรับอิริยาบถกายวาจาใจของเจ้าก่อนเลย เริ่มจากหนึ่ง เจ้าต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง ไหนเจ้าลองยิ้มดิ ไม่ใช่ ยิ้มสดใสกว่านั้นอีก ไม่ใช่ ยิ้มให้มันออกมากลั่นมาจากศูนย์กลางกาย ยิ้มกว่านั้น ไม่ใช่ ยิ้มกว่านั้นอีก ไหนเจ้าลองพนมมือแบบนี้ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
บงปิดขา บง
จบกันตีวิทยาศาสตร์อะไร18ใช่ไหม เจ้าจะรวบได้
น้องเนนมาได้แล้วครับ
ปัจจัยเดี๋ยวเอา ให้เอาปัจจัยมาให้ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์
ไม่กลัว
นี่
แม่ ย้ายหลัง
แล้ว จะให้จบ เฮ้ยนายหนังไหมเดี๋ยวเราช่วย
ขอบคุณ
นายจะไปที่กุฏิไหนเหรอ
นักน้องเจ็ด
เยี่ยมจริงๆ
สีโคติส
ลีมานพ บุตรของท่าน
สม
นั้นก็มีจิตเลื่อมใส
สมณธรรมัง กริสามีติ
ว่าให้นอนที่ระเบียงเรือนข้างนอก
อาปาโล
ความไม่มีใครที่จะเยียวยาได้
เล็กๆแบบเป็นหน้าฉันกันไหม โอโม่โม่ไปหาเป็นหน้าฉันเล่นๆกันไหม
พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน
ไม่อะ ข้าต้องดูหนังสือพวกเจ้าไปกันเลย
พระติสสะเถระ
ภายหลังวันหนึ่ง
ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า
พาหาระเห็นหมู่อริสาวก มีมือถือ
ต้น
เครื่องสักการะบูชา
มีสามีจำพวกหนึ่งแต่เด็กด้วยว่าตั้งเจ็ดแปลงต้นใบต่างๆมานั่งตั้ง
อภิยศัพท์ยังมีสัพพิจพวกหนึ่งจะเด็กโดยพัฒน อัปยะยศัพท์ยัง มี จำยากจังเลยวะ เฮ้ยอังปอนี่ไปปรึกษาอังปอดีกว่า อังเปา ทำไงดีอะ เราท่องไวยากรณ์เราจำไม่ได้เลยอะ คือมันเป็นงี้เว้ยเราอะ ไปท่องมาตอนแรกๆอะเรายังจำได้แต่ว่าช่วงหลังๆมาเราจำไม่ได้ มันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า
ยังไงอ่ะไหนลองเล่าให้ฟังดิ
คือ เราอะ ตอนท่องเสร็จเราก็ไปเดินเล่นไปเล่นกับเพื่อนแล้วพอกลับมาเราก็จำไม่ได้ พอเราท่องไปท่องมาเราก็จำไม่ได้อยู่ดีเพราะมันนึกถึงแต่ต้องจำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะตี มีอะไร
พอดีว่าเรามีเรื่องจะไม่ช่วยน่ะเราระบุประจำวันอยู่แล้วเราไปเจอถ่ายใครไม่รู้ในห้องน้ำช่วยหาให้เราหน่อย ของถ่ายให้เราหน่อย เจ้าของถ่ายให้เราหน่อยได้ไหม
อังเปาจงช่วยข้านะอาจารย์เราก็จะตัวลายเซ็นแล้วอังเปา อาจารย์เราก็จะตัวลายเซ็น
แล้วจะหาของถ่ายละก่อน
นะจะช่วยข้านะเปาช่วยข้าด้วยอังเปา
เดี๋ยวข้าจะ
อังเปา
มีอะไรข้าช่วยไหม
โอ้ย
ถ้ามีใจแต่ไม่มีกายเรียกว่าผีจากกายแล้ว แม้อวัยวะร่างกายยังอยู่ครบตามปกติประมาท ไม่สำรวมระมัดระวัง เช่นนายขาวไม่รู้วิธีสอนลูก หรือรู้วิธีสอนลูกแต่ไม่รู้ว่า
อังเปาอังเปา ข้าไปอ่านหนังสือมา คำว่าสัจจะ เป็นยังไงหรอ
แล้วเจ้าจะให้ข้าอธิบายแบบไหนล่ะ
ขอแบบละเอียดละเอียดอะ แบบสไตล์หลวงพ่อทัตตะ
เจ้าสไตล์หลวงพ่อทัตตะจริงเหรอ ฟังก่อนฟัง แล้วอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าระมัดระวังยังไง
ขอละ หยุดเถอะ
เฮ้ย แมงเหมือนทีเล็กเลย
ดงกร
โอมังกร
โอมังกร
ด้วย
เอ้ย
เอ้ยมีทีเล็ก
ทีเล็ก
ทีเล็กต้มเล็กเยเกอร์
ไปรับบุญกันเถอะ
บาลีไวยากรณ์นี้แบ่งเป็นสี่ภาคก่อนคือ อาการวิธีวาจีวิภาควากายสัมพันธ์ฉันทลักษณะอาการวิธี
เฮ้ยอั่งเปา เจ้าไม่เหนื่อยบ้างเหรอที่คอยเป็นกัลยาณมิตรให้ข้า ทั้งคอยตักเตือน คอยจี้นู่นจี้นี่ คอยบ่น เจ้าไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ไม่อะถ้าข้ายังเป็นกัลยาณมิตรให้เจ้าไม่ได้ แล้วข้าจะเป็นกัลยาณมิตรให้ชาวโลกได้ยังไงเล่า ดูอย่างหลวงพ่อทัตตะสิ ท่านเป็นทั้งครู เป็นทั้งกัลยาณมิตรให้กับพระเณรอุบาสกอุบาสิกา จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เห็นท่านหยุดทำหน้าที่เลย ยังไม่เห็นท่านบ่นท้อเหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นเราจะเหนื่อยได้ยังไงเล่า
ข้าฟังเจ้ามาขนาดนี้แล้ว ข้ารู้สึก อยากเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นบ้างจัง
ดีเลย ข้าคิดว่าเจ้าก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่คนอื่นได้นะ งั้นเจ้าลองเป็นดูสิ
เจ้าต้องช่วยข้านะ
ได้สิ
เอ๊ะทำอะไรกันนะ
เฮ้ย
ทำอะไร
ชวนมานั่งอะไรตรงนี้ฮะ
ไม่ชวนอ่ะ
หยุด เรามีภารกิจพิเศษที่ต้องไปทำ
คืออะไรอ่ะ
สวัสดีครับน้องเนนมาทำอะไรกันครับวันนี้
ผมมาบอกบุญครับ
มาบอกบุญอะไรเหรอครับ
บอกบุญวันสามเณรครับ วันเสาร์ที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2567 ครับ อย่าลืมมาถวายของขวัญกันเยอะๆนะครับ